บ่เบน
ยัง
เจ้าว่าแม่หญิงกับผู้ชายนี่ผู้ใดมีแฮงกว่ากัน
เอ้า ก็ถามเป็นสั้นบาดนี่เท่านี้ไหม เฮ้ย บ่คุยข่อยก็ว่ามันยิ่งแล้วมีแห้งกว่า
แม่หญิงจั่งใด
เอ้า ก็มันยิ่งกันตัว ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่า เขาเจ้าคันหูนี่แม่นบ่แล้วเอานิ้วไปแหย่หูจังซี่ จะว่าหูหรือนิ้วสิมีแห้ง
ก็หูแหล้ว เออ เอานิ้วแหย่หูแล้วหูมีแฮง
เออ
เอ้ย เฒ่าห่าเอ้ย ข้อยบ่ได้หมายความจั่งซั้นข้อยหมายความว่ามีเหี่ยมีแฮง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน คือต่อยแต่แนวเดียว
แล้วซื่อๆก็มาลูบถามกันโลดเนาะมีหยังผู้ชายผู้ใดมีแห้งกว่ากันพะนะ เฮ้ย